หลวงปู่เอี่ยมแค่ยืนเพ่งต้นตะเคียนดุตกน้ำมันเหี่ยวเฉาตายทันทีออกจากป่าสัตว์ร้ายตามส่งมอบคาถาดีแต่ทำตามที่บอก ตำนานหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ประวัติหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามะวัดสะพานสูงเกิดในรัชกาลที่สองเมื่อปีฉลูพ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า เป็นบุตรของนายนาค นางจันโดยมีพี่น้องท้องเดียวกันรวมด้วยกันสี่คนคือ หนึ่ง หลวงปู่เอี่ยม สอง นายฟัก สาม นายคำ สี่ นางอิ่ม บ้านเกิดของหลวงปู่เอี่ยมอยู่ที่ตำบลบานแหลมใหญ่ฝั่งใต้ข้างวัดท้องคุ้งอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ท่านอายุได้ ยี่สิบสอง ปีได้อุปสมบทที่วัดบ่อตำบลปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดโดยวัดบ่อนี้อยู่ติดกับตลาดในท่าน้ำปากเกร็ด ท่านอุปสมบทได้ประมาณหนึ่งเดือนท่านก็ได้ย้ายไปประจำพรรษาอยู่ที่วัดกัลยาณมิตรธนบุรีซึ่งในขณะนั้นพระพิมลธรรมพรเป็นเจ้าอาวาสซึ่งย้ายมาจากวัดราชบุรณะพระนครหลวงปู่เอี่ยมท่านได้ศึกษาพระปริยัติธรรมและแปลพระธรรมบทอยู่ที่วัดนี้อยู่ได้เจ็ดพรรษาท่านจึงได้ย้ายไปจำพรรษาไปอยู่ที่วัดประยุรวงศาวาส เมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบแปด อยู่วัดประยุรวงศาวาสได้สามพรรษาถึงปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด นายแขกสมุบัญชีได้นิมนต์หลวงปู่เอี่ยมไปจำพรรษาเจริญพระกรรมฐานเป็นเริ่มแรกได้ศึกษาอยู่ห้าพรรษาถึงปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบหก ญาติโยมพร้อมด้วยชาวบ้านภูมิลำเนาเดิมในคลองแหลมใหญ่ซึ่งปัจจุบันนี้คือคลองพระอุดมอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีได้เดินทางมาอาราธนานิมนต์หลวงปู่เอี่ยมกลับไปปกครองวัดสว่างอารมณ์หรือวัดสะพานสูงในปัจจุบันนี้ สาเหตุที่เปลี่ยนชื่อจากวัดสว่างอารมณ์เดิมมาเป็นชื่อวัดสะพานสูงนั้นมีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่าในสมัยนั้นสมเด็จกรมพระยาวชิรญาณวโรรสท่านได้เสด็จไปตรวจการคณะสงฆ์ได้เสด็จขึ้นที่วัดสว่างอารมณ์นี้ได้ทอดพระเนตรเห็นสะพานสูงข้ามคลองวัดคลองพระอุดมในปัจจุบันนี้ ซึ่งชาวบ้านมักจะเรียกวัดสว่างอารมณ์นี้ว่าวัดสะพานสูง จึงทำให้วัดนี้มีชื่อเรียกกันสองชื่อ ฉะนั้นสมเด็จกรมพระยาวชิรญาณวโรรสทรงเห็นว่าสะพานสูงนี้ก็เป็นนิมิตดีประจำวัดประการหนึ่ง และอีกประการหนึ่ง ชาวบ้านก็นิยมเรียกกันติดปากว่าวัดสะพานสูง จึงได้ประทานเปลี่ยนชื่อวัดสว่างอารมณ์มาเป็นวัดสะพานสูงจนตราบเท่าทุกวันนี้ หลวงปู่เอี่ยมมาวัดสะพานสูงใหม่ๆ ที่วัดนี้มีพระประจำวัดพรรษาอยู่เพียงสองรูปเท่านั้น ขณะที่ท่านหลวงปู่เอี่ยมได้ย้ายมาอยู่วัดสะพานสูงได้แปดเดือน ก่อนวันเข้าพรรษา หลวงพี่บุญสมบัติ บ้านท่านอยู่ปากคลองบางลำพู พระนครได้เดินทางมานมัสการหลวงปู่เอี่ยม หลวงปู่เอี่ยมได้ปรารภถึงความลำบากด้วยเรื่องการทำอุโบสถและสังฆกรรม เนื่องจากสถานที่เดิมได้ชำรุดทรุดโทรมมาก จึงอยากจะสร้างให้เป็นถาวรสถานแก่วัดให้มีความเจริญรุ่งเรือง หลวงพี่บุญสมบัติท่านจึงได้บอกบุญเรี่ยไรหาเงินเพื่อก่อสร้างโบสถ์และถาวรสถานขึ้น จึงเป็นที่เข้าใจกันว่าหลวงปู่เอี่ยมได้เริ่มสร้างพระปิดตาและตะกรุดเป็นครั้งแรก เพื่อเป็นของชำร่วยแก่ผู้ที่บริจาคทรัพย์และสิ่งของที่ใช้ในการก่อสร้างพระอุโบสถและถาวรสถาน ต่อมาถึงพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ได้สร้างศาลาการประเรียน หลังจากนั้นอีกหลวงปู่เอี่ยมได้สร้างพระเจดีย์ฐานสามชั้นขึ้นในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ขณะที่หลวงปู่เอี่ยมท่านได้มาอยู่วัดสะพานสูง ท่านได้ไปธุดงค์ไปทางแถบประเทศเขมร โดยมีลูกวัดติดตามไปด้วยเสมอ แต่ท่านจะให้ลูกวัดออกเดินทางล่วงหน้าไปก่อน หกถึงเจ็ด ชั่วโมง แล้วจะนัดกันไปพบในที่แห่งใดแห่งหนึ่ง แล้วท่านหลวงปู่เอี่ยมได้ไปพบชีปะขาวชาวเขมรท่านหนึ่ง ชื่อว่าจันหลวงปู่เอี่ยมจึงได้วิชาอิทธิเวชจากท่านอาจารย์ผู้นี้มาหลายปี จนกระทั่งชาวบ้านแหลมใหญ่นึกว่าท่านออกธุดงค์ไปได้ถึงแก่มรณะไปแล้ว เนื่องจากหลวงปู่เอี่ยมท่านไม่ได้กลับมาที่วัดหลายปี จึงได้ทำสังฆทานแผ่ส่วนกุศลไปให้ท่าน ทำให้ท่านหลวงปู่เอี่ยมทราบในญาณของท่านเอง และท่านหลวงปู่เอี่ยมจึงได้เดินทางกลับมายังวัดสะพานสูง การไปธุดงค์ครั้งนี้หลวงปู่เอี่ยมได้ไปเป็นเวลานานและอยู่ในป่า จึงปรากฏว่าท่านหลวงปู่เอี่ยมท่านไม่ได้ปลงผม ผมจึงยาวถึงบั้นเอว จีวรก็ขาดรุ่งริ่ง หนวดท่านยาวเฟื้อย พร้อมมีสัตว์ป่าติดตามท่านหลวงปู่เอี่ยมมาด้วย อาทิเช่น หมี เสือ และงูจงอาง จากการเจริญกรรมฐานนี้จึงทำให้หลวงปู่เอี่ยมสำเร็จโสฬสมีเรื่องเล่ากันว่ามีต้นตะเคียนต้นหนึ่งมีน้ำมันตกและดุมากเป็นที่เกรงกลัวแก่ชาวบ้านแถบนั้นหลวงปู่จึงช่วยยืนเพ่งอยู่สามวันเท่านั้นต้นตะเคียนก็เฉาและยืนต้นตายหลวงปู่เป็นผู้ที่มีอาคมฉมังวาจาสิทธิ์มักน้อยและสันโดษท่านเป็นต้นแบบในการพัฒนาวัดให้เจริญรุ่งเรืองจนถึงปัจจุบันนี้ท่านได้สร้างถาวรวัตถุที่ได้เห็นกันอยู่ทุกวันนี้คือพระอุโบสถพระวิหารศาลาการประเรียนพระเจดีย์จึงเป็นที่มาของการสร้างพระปิดตาและตะกรุดโทนมหาโสฬสมงคลอันลือลั่นนั่นเอง ท่านหลวงปู่เอี่ยมเป็นพระผู้ที่มีอาคมขลังมีวาจาศักดิ์สิทธิ์มักน้อยถือสันโดษด้วยเหตุนี้เองทำให้หลวงปู่เอี่ยมท่านมีลูกศิษย์ลูกหามากมายทั้งชาวบ้านและเจ้านายผู้ใหญ่ในพระนครก็นับถือท่านมากจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของชีวิตก่อนที่หลวงปู่เอี่ยมจะมรณภาพด้วยโรคชรา นายรุ่นแจ้งมาซึ่งเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดคอยปรนนิบัติท่านหลวงปู่เอี่ยมได้ขอร้องท่านว่าท่านอาจารย์มีอาการเต็มที่แล้วถ้าท่านมีอะไรก็กรุณาได้สั่งและให้ศิษย์เป็นครั้งสุดท้ายซึ่งท่านหลวงปู่เอี่ยมก็ตอบว่าถ้ามีเหตุทุกข์เกิดขึ้นให้ระลึกถึงท่านและเอ่ยชื่อท่านก็แล้วกัน หลวงปู่เอี่ยมท่านได้มรณภาพเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า รวมอายุ แปดสิบ ปี บวชได้ ห้าสิบเก้า พรรษา ก่อนที่ท่านจะมรณภาพได้มีศิษย์ผู้ใกล้ชิดเป็นตัวแทนของชาวบ้านและผู้เคารพนับถือศรัทธาที่มีและไม่มีของมงคลท่านไว้บูชากราบเรียนถามหากว่าเมื่อหลวงปู่เอี่ยมได้มรณภาพแล้วจักทำประการใดท่านจึงได้มีปัจฉิมวาจาว่า มีเหตุสุขทุกข์เกิดนั้นให้ระลึกถึงชื่อของเรา จึงเป็นที่ทราบและรู้กันว่าหากผู้ใดต้องการมอบตัวเป็นศิษย์หรือต้องการให้ท่านช่วยแล้วด้วยความศรัทธายิ่งก็ให้เอ่ยระลึกถึงชื่อของท่านท่านจะมาโปรดและคุ้มครองและหากเป็นเรื่องหนักหนาก็บนตัวบวชให้ท่านรูปหล่อเท่าองค์จริงของหลวงปู่เอี่ยมท่านประดิษฐานอยู่หน้าพระอุโบสถสร้างหล่อขึ้นพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ในสมัยหลวงปู่กลิ่นผู้ปกครองวัดต่อจากท่าน เพื่อการสักการะบูชาต่อมาจนถึงทุกๆวันจะมีผู้ศรัทธาจากทุกสารทิศมากราบไหว้และบนบานตลอดเวลาตราบแสงอาทิตย์ยังไม่ลับขอบฟ้าท่านชอบกระทงใส่ดอกไม้เจ็ดสีจะมีผู้นำมาถวายและแก้บนแทบทุกวันโดยเฉพาะในวันพระแม้แต่ผงขี้ธูปและน้ำในคลองหน้าวัดก็ยังมีความขลังอย่างน่าอัศจรรย์ยิ่ง พระคาถาโสฬสมงคลหลวงปู่เอี่ยม ตั้งนะโมสามจบโสละสะมังคลันเจวะ นะวะโลกุตตระธรรมตา จัตตาโรจะมหาทีปา ปัญจพุทธามหามุนีตรีปิตะกะธรรมขันธา ชะกามาวะจะราตถา ปัญจทัสสะกเวสัจจังทะสะมังสีละเมวะจะ เตรัสสะทุตังคาจะ ปาฏิหารัญจะทะวาทัสสะเอกเมรุจะสุราอัฏฐะ ทะเวจันทังสุริยังสักคา สัตตะโพชชังคาเจวะทุทัสสะจักกวัตติจะ เอกาทัสสะวิษณุราชาสัพเพเทวาสมาคตามังรักขันตุปาละยันตุสัพพทาเอเตนะ มังคละเตเชนะสัพพโสถีภวันตุเม อนุภาพพระคาถาบทนี้กล่าวให้ปรากฏอุปเทศโสฬสบันดาลชายหญิงภาวนาทีหนึ่งสองทีดีจริงสิบแปดทีดียิ่งมีพลานิสงส์ชักลูกประคำร้อยแปดเลิศล้ำให้ได้คาบทรงคงเกิดส่วนบุญมีพลานิสงส์พบแล้วอย่างงงไม่พบเร่งหาผู้ใดไม่พบบุญน้อยถอดถดเสียชาติเกิดมาเป็นคนขัดสนมืดมนหนักหนาพบแล้วท่านว่าภาวนาประจำเหมือนได้ดวงแก้วแถมทองผ่องแผ้วกุศลชักนำ สิ่งใดปรารถนาภาวนาเช้าค่ำกุศลเลิศล้ำประมูลพูนมากันอุบาทจันไร กันทั้งโรคภัยปรากฏคาถากลับจิตคิดเห็นเห็นอนัตตามิอาจมาทำลายตัวเรา ภาวนากันภัยหัวค่ำที่หนึ่งประจำเที่ยงคืนและย่ำรุ่งเป็นสามทีเกิดสวัสดีมีลาภทุกประการอาหารการกินปรีเปรมเกษมสันภาวนาสามถึงเจ็ด เป็นสำเร็จการเช้าค่ำสำราญกว่าคนทั้งหลายอายุวันโน บรมสุโข พันโยทั้งปลายถ้าไฟไหม้มาให้เสกเข้าสารสาดหวานหลังคาลมพาพัดหวนอย่าได้สงกาฝนตกลงมาภาวนาป้องกัน ถ้าจะขายของเสกน้ำประพรมสินค้าสารพันระบือหลือลั่นพากันเข้ามาค้าเรือเหนือใต้เขียนไว้คาถาแผ่นกระดาษปรารถนาเสกด้วยตัวเองปิดหัวนาวานำของสินค้าขายมีกำไร เป็นความเสกน้ำล้างหน้าทาแป้งเสกเครื่องแต่งตนเสกหมากยานานกินแล้วยาตราทืบเท้าสามทีแปลกายบ่ายสู่คู่ความตามที่เป่าพ่นยานี้พุ่งพลานต้องเวทมนคาถาพลันให้ภาวนาเสกน้ำล้างหน้ากันทั้งคุณไสยอุบาทจันไรอัคคีโจรภัยตามความปรารถนา ขอขอบพระคุณเนื้อหาข้อมูลเพจตำนานเล่าขานพระผู้ทรงฌานอภิญญาครูบาอาจารย์ผู้เรืองวิชาอาคม เผยแผ่บารมีเป็นสังฆบูชาและเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์สาธุ